Engaging the enemies.
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเจ๊ผมเจอตัวแล้ว
อะไร เจ๊ก็เจอชนมันเมื่อกี้นี่
เรียบร้อย ดำดิน
ดูได้ทวิต ช่องเดียว
Chip terminal is almost ready.
เออ
ช่องอะไรนะ
stream นี่แหละ YouTube มันหลุด
ผมไม่เห็นพี่เลย Facebook ก็ไม่เห็น
Facebook มันก็ลงชื่อเข้าใช้ไม่ได้ไง error อยู่ตอนนี้
The safe zone is collapsing.
แอป stream อ่ะ
อืม
วันนี้ก็มาเป็นยู
ไปกันหรือยัง
วันนี้ก็มาเป็น YouTube อีก สงสัยมันอัปเดตมั้งเจมันได้อัปเดตมันเลยใช้งานไม่ได้
TikTok ไงไม่ลง TikTok ด้วยนะ ถ่ายไลฟ์สด
TikTok
TikTok
TikTok มันต้อง ถ้าไลฟ์เกมนะ ต้องมีคนติดตามหนึ่งพันคน
อ๋อเหรอ
เออไลฟ์เกมนะ ถ้าไลฟ์ธรรมดาขายของได้อยู่พี่ไลฟ์ได้อืมเพราะพี่โหลดโปรแกรม
ไม่รู้ผมไม่รู้ พี่ตัวหนึ่ง
พี่โหลด
จัดการจัดการ
โอ้ยไอ
ขอรอบสังหารหน่อย มาช่วยเพื่อนไม่ทันแล้วเพื่อนนายเป็นตกหลุมไปแล้วกลายเป็นหลุมดำไปแล้วกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
เลยพี่ไปเอาไอ้ up skill ตรงสะพานนู้นอะ
อืม
เลี้ยวสะพานเนี้ยตรงอย่างเดียว
The revived flight will arrive in one minute.
คนจ้า
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemies.
เอาพี่ชนมันไปไหนอ่ะ
ไงขึ้นมา
ผมกำลังยิงมันเลย
Enemy down.
มายิงรถฉันเหรอ
มีตัวพี่อย่ายิงนะอ๋อ
ไหน
รถนี่หว่าผมนึกว่าคน
รถ
<laughs> ผมก็ว่าเห็นมันไหลๆมาไงผมนึกว่ามันคาน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแล้ว
ไหนอ่ะ
Friendly canine unit incoming.
อยู่ไหนอ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะ
ไปน็อกดาวน์ไป พี่ยิงให้แล้ว เอาคือว่าสิไปน็อกดาวน์เฮ้ย เอา
มีอีกนี่
มันเยอะจังวะ นึกว่า
เดี๋ยวพี่ผมจะอุ้ยผมจะ
นึกว่าจะมาร์กไอ้นึกว่าเจ้าดิ่ง
ผมกะจะไปรอบสังหารมันซะหน่อยไปขึ้นรถดีกว่าพี่
เดี๋ยวเก็บของกัน ของเยอะจุงบอทนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่บอทแล้ว
The airdrop is coming.
มันจะมาเอา up skill นี่แหละแต่มันดักกันก่อนพี่ไปเปิดเลยผมจะวางลาวเซอร์ไปเร็วลาวเซอร์พังแล้วอยู่ที่โล่งด้วย
Airdrop has been delivered. Skill chip ready for upgrade.
ไป โห airdrop หล่นอยู่อาเลเลย
ผมจะไปเหรอ
The revived
ได้
ไปไหมล่ะ
flight will arrive in one minute.
บ้านเกิดผมนี่ไงบ้านเกิดผมไปอยู่แล้วมีทั้ง
<laughs>
airdrop มีทั้ง
แต่เกมเขาก็เรียก airdrop ทั้งคู่นะถึงจะคนละสีก็ช่างเถอะ
ตกตรง ใช่มันมันตกอยู่ไหนนะ
นี่ไงอยู่ข้างใน
ตกข้างในวะพี่
ใช่
Friendly canine unit incoming.
ไม่มีใครปืนลั่นเฉย
หมาไล่เลยหมาไล่หมาไล่
ๆไปดีกว่าพี่ไป
หมาไล่
ไล่ไปทางไหนอะตายแล้วไม่ทัน
<laughs>
The airdrop is coming.
ไปพี่ หรือจะอยู่ออเลดักออเลเล่นไหมพี่อยู่ไปไปแคมป์ก่อนอยู่ในออเลก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน ผมก็จะเข้าออเลนี่แหละ มีตัวว่ะ
ตรงไหน
Airdrop has been delivered.
เรียบร้อยมันจะวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนละมั้ง เห็นมันโดดโดดอยู่หน้าหน้าออเลเนี่ย จัดเลยพี่ เราคุมแล้วทีนี้ ไม่มีใครมา
The revived flight will arrive in one minute.
ฟาร์มเลย
Friendly canine unit incoming.
อ๋อฟาร์มไปกันแล้วอ่ะ ยังไม่มีใครมาฟาร์มนี่ ของตึมเลย
Half of the teams are eliminated.
Tank has been delivered.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
หล่นตรงไหนอีกจ้า airdrop อยู่ไกลแท้เอ้า
Engaging the enemies. Enemy down.
The safe zone is collapsing.
เจอแต่บอทครับผม
คุมเมืองนี้ก่อนพี่ได้เปรียบฮิวเมืองนี้ผมชำนาญสุดละ มาแล้วพี่หนึ่งตัววิ่งหนีแล้ว
หนีไปใส่
Friendly canine unit incoming.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
เกาะบานเลยอะเดี๋ยวค่อยไปนะพี่คุมเมืองนี้ก่อน
รถเอาหล่นใกล้ๆอีกแล้ว
The airdrop is coming.
ไปพี่ พี่เข้าไปเอาแล้วเหรอผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไป
Airdrop has been delivered.
อยู่ข้างกำแพงนี่แหละ
ผมเก็บมาหมดแล้ว ที่เดิมมันยังไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนั้นมันอยู่ข้างใน คือมิสซีรีแท้ล่ะ มิสซีรี
ขึ้นไหมพี่
The revived flight will arrive in one minute.
ไปตรงนี้ก็ได้นี่ หมู่บ้านแปดหลังอ่ะ
ตรงไหนอ่ะอ๋อ บ้านเนี้ยนะ
อืม
บ้านซอมบี้นะ
ใช่
มี airdrop ตกปะ
ใช่
ลงไปเอาเลยพี่เดี๋ยวผมจะตั้งเราเตอร์ขอเกาะสักอันสิพี่เข้าบ้านไปเลย
Chip terminal is almost ready.
เนี่ยพี่มามาคุมบ้านหลังนี้ก่อน
แถวนี้ก็ขอบวง น่าจะมีแต่บอทมั่งนี่
ใช่แล้ว
ดูทรงแล้ว
ผมหนีที่ไล่ไปหมดแล้ว
The safe zone is collapsing.
เราฆ่าคนตายหมดแล้วไงตั้งแต่
The airdrop is coming.
ต้น
ไหนวะ
Friendly canine unit incoming.
เป็นคนหรือบอทวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมัน
คน
Airdrop has been delivered.
ยิงทะลุวะ
มันใช้ปืนอะไรยิงอ่ะ
เออ headshot ด้วย
The last revived flight will arrive in one minute.
เหลือสิบคนนะพี่ เขาจะว่ายน้ำมากันหรือเปล่า รอวงมาเดี๋ยวผมเอารถไปรับ <coughs> อยู่คนละฝั่ง ระวังบนเขาให้ดี
อืม หลบอยู่
เหลือห้าคนแล้ว พี่ผมว่าเราไปหาล่ามันกันดีกว่า
<laughs> เอางั้นติ ไม่ไม่รอมาหาเหรอ มาแล้วตัวหนึ่งมาแล้ว
ใช่ ไหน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 
Friendly K nine unit incoming.
อยู่ไหน
Down to the last five teams.
เหลือห้าทีม วงอยู่ที่เรา
รู้แล้ว อย่างน้อยเราก็ป่วนมันก่อน
เห็นไหม
Friendly K nine unit incoming.
ไม่รู้สิ มันจะมาทางไหนยังไม่รู้เลย
ไม่มีคนเก็บ airdrop เลยอ่ะ อืม
เหลือสองสองอะพี่เราไปขับรถตะเวนหามันกันไหมเดี๋ยวรอเราเซอร์ผมเต็มก่อนก็ได้
มาไล่แล้ว
นี่ไงมาละ มานั่นละ นั่นมันยิงมาจากไหนไม่รู้
Airdrop is coming.
มันขึ้นวิ่งขึ้นเขานี่
Chip terminal is almost ready.
พี่ยิงมันไว้นะยิง กดไว้นะ
Two teams left,
ยิงแล้ว ตายแล้ว
getting close to victory.
พี่เหลือตัวเดียวไปหามันกันลงมาลงมาลง
Airdrop has been delivered.
<laughs> บอดเลยเนี่ย
มา โดดมา
หาที่สูงค่อยก็เห็นอยู่นะ
โดดมา โดดมาไปหามันเลยตัวเดียวเอง จบที่หนึ่ง
<laughs>